อ้าวทำอะไรกันเหรอ หาเล่นกันเหรอลูกหืม เล่นกันแต่เช้าจังเลย เอา มีเด็กให้เชยชมแต่เช้าเลย มีเด็กให้เอาคุณพ่อ คุณพ่อว่าไงครับ หืม ให้หอมหน่อยเร็ว ก็ไปหาลูกไหม เมียวน้อย เห็นเด็กน้อยแล้วใจฟูจังเลย มาให้แม่อุ้มหน่อยเร็ว อยากอุ้มแมวน้อยแล้ว อยากอุ้มแมวน้อยแล้วจ้า หนูเป็นผู้หญิงทั้งสองคนเลยค่ะ อืม